สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้สามตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้าเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ตลอดไป ใครจะรู้ว่าเมื่อผู้ชายจากสำนักกายาจะมาที่โต๊ะของเขาเมื่อไหร่ในขณะที่หัวอยู่ห้าวมั่นใจในความสามารถของตัวเองผู้ต่อสู้ของเขาคือมหาปราชญ์วิญญาณมหาปราชญ์วิญญาณจากสำนักกายานั้นทรงพลังกว่ามหาปราชญ์วิญญาณจากที่อื่นเขาไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้ น่าประณามจริงๆถ้าพวกมันจะมาข้าจะหนีอย่างไร ขณะที่เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นมือทั้งสองข้างของหัวอยู่เห้าได้เปลี่ยนเป็นก้ามแมงป่องของจักรวรรดินีน้ำแข็งแล้วมือขวาของเขาปล่อยกรงเล็บทองขณะที่เขาเคาะที่พื้นใต้ตัวของเขาอย่างแรงขณะที่พื้นปูด้วยชั้นโลหะหนาประมาณสิบเจ็ดเซนติเมตรไม่นานมันก็ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆด้วยกรงเล็บทองอันแหลมคมของเขา เขาใช้มือทั้งสองของเขาขุดอย่างโมโหไปที่พื้นข้างใต้เขาในไม่ช้าเขาก็ทำได้หัวอยู่เห้าใช้กำลังของเขาเพื่อเอียงโต๊ะของเขาเมื่อประสานงานกับกรงเล็บทองของเขาแล้วโต๊ะก็ล้มลงกับพื้นปกคลุมรอยบุบในพื้นที่เขาขุดถ้าไม่มีใครพลิกโต๊ะนี้พวกเขาก็ไม่สามารถค้นพบการมีอยู่ของเขาได้ หัวอยู่เห้านอนอยู่ในรูบนพื้นไม่ขยับเขยื้อนเขาสูดลมหายใจผ่านช่องเล็กๆระหว่างโต๊ะกับพื้นเขาใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณเพื่อรับรู้สถานการณ์ภายนอกในฐานะที่เป็นสถานที่วิจัยที่ทรงพลังที่สุดสำหรับเครื่องมือวิญญาณในทวีปศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อไม่ได้พ่ายแพ้อย่างง่ายดายหลังจากตื่นตระหนกครู่หนึ่งสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นและการโต้กลับของห้องโถงก็เริ่มขึ้น เครื่องมือวิญญาณขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นจากเพดานโดมเครื่องมือวิญญาณนี้มีรูปร่างเหมือนสกรูและยาวประมาณห้าเมตรที่ความหนาที่สุดมีความกว้างประมาณสองเมตรและมีแสงสีม่วงอมฟ้าเริ่มหมุนวนไปรอบๆจากนั้นจากปลายแหลมของมันก็เริ่มฉายแสงสีม่วงไปยังที่ผู้บุกรุกสำนักกายาราวกับว่ามันมีตาเมื่อมันเริ่มต้นผู้บุกรุกจากสำนักกายาปฏิบัติต่อมันราวกับว่าไม่มีอะไรพวกมันพยายามที่จะต่อต้านมันโดยใช้พลังวิญญาณอันทรงพลังของพวกมันอย่างไรก็ตามในไม่ช้าพวกมันก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ แสงสีม่วงที่มาจากหลังคาทำให้เกิดกระแสน้ำที่น่าสะพรึงกลัวในขณะที่พวกมันสามารถหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บของกระแสน้ำพวกมันก็ไม่สามารถสลัดอัมพาตที่เกิดจากกระแสน้ำได้ ราชทินนามพรหมยุทธ์ถูกแสงสีม่วงอย่างน้อยสิบดวงทำให้เขาถูกตรึงไว้บนพื้น วิศวกรวิญญาณที่ใกล้จะล่าถอยก่อนหน้านี้ได้โต้กลับอย่างแรงในไม่ช้าสำนักกายาก็เริ่มได้รับบาดเจ็บเช่นกัน ในขณะนี้ร่างหนึ่งพุ่งผ่านท้องฟ้าได้ในไม่ช้าก็ลอยอยู่กลางอากาศตามแสงสีม่วงจำนวนนับไม่ถ้วนร่างของเขาส่องประกายราวกับเงาดวงตาอย่างไรก็ตามไม่มีรังสีสีม่วงสักดวงเดียวที่จะตกใส่เขาจากนั้นเพดานโดมก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวภายใต้แสงสีเขียวที่น่าสะพรึงกลัวเครื่องมือวิญญาณทั้งหมดบนเพดานโดมก็ละลาย ไปร่างนั้นทรงตัวอยู่กลางอากาศและโบกมือทันใดนั้นของเหลวสีเขียวก็เริ่มบินไปในทิศทางของวิศวกรวิญญาณวางยาพิษงั้นเหรอเจ้ากล้าดียังไงเสียงหนึ่งดังขึ้นจู่ๆม่านแสงสีแดงก็รามออกไปขณะที่มันปิดกั้นของเหลวสีเขียว ในส่วนลึกของห้องโถงร่างหลายสิบร่างพุ่งออกมานำหน้าพวกเขาคือจิงหงเฉินเมื่อจิงหงเฉินเห็นการสังหารที่อยู่ข้างใต้ดวงตาของเขาเกือบจะโผล่ออกมาจากหัวของเขาด้วยความโกรธตั้งแต่ก่อตั้งศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อก็ไม่เคยมีประสบการณ์การสังหารเช่นนี้มาก่อนมองไปทางไหนก็เห็นแต่ซากศพของวิศวกรวิญญาณ ในสนามรบเขามั่นใจในความสามารถของเขาที่จะทำลายผู้บุกรุกสำนักกายาด้วยวิศวกรวิญญาณของเขาจากศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่ออย่างไรก็ตามการโจมตีของพวกเขามาอย่างกระทันหันเกินไปนอกจากนี้ศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อยังอยู่ใต้ดินไม่กี่ร้อยเมตรไม่เพียงแต่บุคคลภายนอกจะไม่ทราบตำแหน่งของมันแต่ยังไม่ควรรู้วิธีการเจาะเข้าไปด้วยใครจะคิดว่าสำนักกายาจะเลือกวิธีที่โง่ที่สุดแต่มีประสิทธิภาพที่สุดพวกเขาขุดอุโมงค์จากตำแหน่งที่ไม่รู้จักจากนั้นโจมตีจุดที่เปราะบางที่สุดและทะลวงแนวป้องกันของมัน ชายชุดดำที่อยู่กลางอากาศดูเหมือนจะไม่ได้ยินคำพูดของจิงหงเฉินขณะที่เขาพูดอย่างเย็นชาว่าฆ่ามันชายชุดดำที่เพิ่งทำลายเครื่องมือวิญญาณจำนวนมากโดยธรรมชาติแล้วเป็นผู้นำของสำนักกายาตูบูซีอย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาได้นำชายชุดดำมาที่นี่เขาไม่เปิดเผยตัวตนของเขาแม้ว่าทุกคนจะรู้ว่าเขาเป็นใครก็ตามจิงหงเฉินคำรามด้วยความโกรธอย่าเอาเปรียบแบบนี้ขณะที่เขาพูดนั้นแสงสีแดงอันทรงพลังก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาข้างหลังเขาแสงโลหะที่คล้ายกับดอกบัวสีแดงหมุนอย่างรวดเร็วและมารวมกันในเสี้ยววินาทีแท่งเร็วยาวสีแดงนับพันถูกเล็งไปที่ท้องฟ้าหมวกสีแดงปรากฏขึ้นบนหัวจิงหงเฉินหน้ากากโลหะปิดใบหน้าของเขาและรังสีสีแดงจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าหาผู้นำของสำนักกายาอย่างรวดเร็วสมาชิกผู้ทรงอิทธิพลคนอื่นๆของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อที่มาพร้อมกับจิงหงเฉินได้เปิดเผยเครื่องมือวิญญาณของพวกเขาเช่นกันพวกเขาโจมตีสำนักกายาอย่างแรงขณะที่ทั้งสองฝ่ายปะทะกันโดยตรงทันใดนั้นพลังวิญญาณก็เต็มเปี่ยมอยู่ในพื้นใต้ดินเขย่ามันด้วยเสียงระเบิดหัวโยเฮารู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นเร็วในอกของเขานี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นอะไรแบบนี้ ทำไมสำนักกายาถึงมาโจมตีศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่ออย่างโจ่งแจ้งเพื่อประโยชน์ของสามประเทศในทวีป Douluo ใช่หรือไม่เป็นไปไม่ได้ตามที่อาจารย์ได้กล่าวไว้สำนักกายาสนใจเฉพาะผลประโยชน์ของตนเท่านั้นทุกอย่างที่ทำก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองตอนนี้พวกเขาได้ทำให้ตนเองเป็นศัตรูกับศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อพวกเขาสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อะไรได้บ้างหัวอยู่เฮาทำลายความคิดของเขาแต่เขาไม่สามารถคิดเหตุผลได้ สิ่งที่เขาสนใจในตอนนี้คือความปลอดภัยของเขาเอง แสงสามดวงจากเครื่องมือวิญญาณได้ตกลงบนโต๊ะของหัวยูเฮาแล้ว พวกมันทุกตัวสามารถละลายโลหะได้ทำให้โต๊ะได้รับความเสียหายอย่างหนัก เมื่อโต๊ะถูกทำลายจนหมดเขาจะไม่มีที่ซ่อน ในการต่อสู้ระหว่างวิญญาจารย์ที่มีอำนาจมากมาย ถ้าเขาถูกเปิดเผยเขาจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ เขาจะทำอะไรได้บ้างหัวยูเฮาไม่รู้ตอนนี้ทั้งหมดที่เขาทำได้คือขุดลึกลงไปในพื้นดินเบื้องล่างของเขาและขยายการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาอย่างเต็มที่ ภาวนาว่าเขาจะยังคงปลอดภัยจากการปะทะกันเบื้องบน อย่างไรก็ตามการต่อสู้ระหว่างพลังวิญญาณนั้นรุนแรงเกินไปทำให้เกิดพายุพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งแล้ว ภายใต้สถานการณ์เหล่านี้ พลังทางจิตวิญญาณของเขาจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ถ้าเขายังคงปลดปล่อยการตรวจจับทางจิตวิญญาณต่อไป หลังจากที่เขาพยายามสำรวจโลกภายนอกยังไม่ประสบความสำเร็จด้วยพลังวิญญาณของเขา ส่งผลให้เขามีเลือดออกทางปากและจมูกจากนั้น เขาก็ไม่ปลดปล่อยพลังอีกเลย เขาจะไม่ตายที่นี่ แบบนี้น่าผิดหวังเกินไป มันจะดีกว่าสำหรับเขาที่จะออกไป แต่ถ้าเขาออกไปแล้ว เขาควรที่จะช่วยฝ่ายไหน ถ้าไม่ได้อยู่ตรงกลางของมันแล้วหัวยูเฮาจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์นี้ได้อย่างไร คงจะดีสำหรับสำนักกายาที่จะสังหารสมาชิกของสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อให้มากขึ้น เนื่องจากจะทำให้สงครามที่ใกล้จะเกิดขึ้นล่าช้าออกไปอย่างไรก็ตามตอนนี้ เขาเกี่ยวข้องโดยตรง ถ้าเขาตายที่นี่มันคงเป็นเรื่องน่าเศร้า ในขณะที่หัวยูเฮารู้สึกว่าการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาหยิบอะไรบางอย่างขึ้นมา เนื่องจากเขาไม่สามารถสำรวจภายนอกได้ เขาจึงใช้การตรวจจับทางจิตวิญญาณเพื่อสำรวจพื้นดินด้านล่างแทน และเลือกจุดที่ดีที่สุดในการขุด เมื่อพลังวิญญาณของเขาเพิ่มขึ้น การตรวจจับทางวิญญาณของเขาก็มีพลังมากขึ้นเช่นกัน แม้ว่าเขาจะถูกฝังอยู่ในดิน เขาก็สัมผัสได้ถึงทุกสิ่งภายในรัศมีที่กำหนดในตอนนี้ เขารู้สึกว่าพลังวิญญาณอันทรงพลังที่บดขยี้เขาตั้งแต่เขาเริ่มขุด เริ่มผ่อนคลายชั่วคราว สิ่งนี้ทำให้หัวยูเฮาคิดอะไรบางอย่างในขณะที่เขาตรวจสอบ ตามที่เขาทำนายไว้มีอุโมงค์ยาวประมาณห้าเมตร อยู่ข้างใต้เขา อุโมงค์นั้นแคบมาก และมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถลอดคันผ่านได้ตลอดเวลา เห็นได้ชัดว่ามันเป็นเรื่องใหม่ เยี่ยมมาก ถ้าข้าสามารถเข้าไปในอุโมงค์นี้ได้ ข้าจะไม่ถูกโจมตีนอกจากนี้ การไหลเวียนของอากาศในอุโมงค์นี้น่าจะโอเค การหายใจจะไม่เป็นปัญหา อย่างมีความสุขหัวยูเฮาใช้กำลังทั้งหมดของเขา เพื่อขุดต่อไปภายใต้พื้นดินที่เขาอยู่ เสียงระเบิดดังขึ้น โต๊ะของเขาถูกกระสุนปืนใหญ่วิญญาณพุ่งชนโต๊ะ ส่งผลให้มันบินขึ้นไปในอากาศ ชิ้นส่วนของโลหะที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆถูกป้องกันโดยเกราะของจักรพรรดินีน้ำแข็งของหัวยูเฮา ถึงตอนนี้เขาขุดไปแล้วสองเมตรและเขาก็ขยายร่างกายของเขา มือซ้ายของเขาใช้ก้ามแมงป่องของจักรพรรดินีน้ำแข็ง และมือขวาของเขามีกรงเล็บทอง เขาทุบไปข้างหน้าด้วยแรงทุกส่วนของเขา และในที่สุดเขาก็เจาะเข้าไปในอุโมงค์ได้ หัวอยู่ห้าวไม่รอช้าแม้แต่วินาทีเดียว เขาดิ้นและตกลงไปในอุโมงค์แท้จริงแล้ว เมื่อเขาตกลงไปเขารู้สึกถึงอันตรายครั้งนี้ลดลงอย่างมาก หัวอยู่ห้าวถอนหายใจด้วยความโล่งอกอย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้นาน เหนือเขามีการต่อสู้ที่โหมกระหน่ำ เกิดอะไรขึ้นถ้ามันทำให้อุโมงค์พัง เมื่อเขาตั้งเป้าหมายแล้วเขาก็ค้นพบว่าอุโมงค์นี้ทอดยาวไปถึงส่วนลึกของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อ โดยธรรมชาติแล้วจะมีวิศวกรวิญญาณของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อที่ทรงพลังกว่าที่นั่น มันคงจะปลอดภัยกว่า น่าเสียดายที่อุโมงค์นี้ไม่สูงพอ และเขาทำได้เพียงคลานไปเท่านั้น ก่อนอื่นเขาต้องออกจากเขตอันตราย สิ่งอื่นใดมีความสำคัญรอง เมื่อเขาเข้าไปในส่วนลึกของอุโมงค์ เสียงระเบิดข้างนอกเริ่มเบาขึ้นหัวอยู่เห้าถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาหลบอันตรายนี้สุดท้ายก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ สถานที่นี้มีความลึกไม่กี่ร้อยเมตร ไม่ว่ามันจะเป็นใคร พวกเขาจะไม่ใช้การโจมตีที่ทรงพลังที่สุด ถ้าสถานการณ์ใต้ดินทั้งหมดพังทลาย แม้แต่ราชทินนามพรหมยุทธ์ก็ไม่สามารถแบกน้ำหนักของโลกได้ในความลึกไม่กี่ร้อยเมตร หัวอยู่เฮาคิดอย่างป่าเถื่อนว่าผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคือทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บสาหัสในการต่อสู้ครั้งนี้ เมื่อเขาก้าวไปข้างหน้าเขารู้สึกว่าอากาศแจ่มใสขึ้น อาจจะเป็นทางออก ทันทีที่เขานึกถึงคำว่าทางออกเขาก็กระชับขึ้น ตอนนี้เขาตระหนักว่าอุโมงค์นี้ไม่ได้ถูกขุดโดยศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อ เป็นไปได้ไหมว่าการโจมตีของสำนักกายา เป็นเพียงการแบ่งเบนความสนใจของจิงหงเฉิน เป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขาอาจผ่านอุโมงค์นี้ ซึ่งเขาบังเอิญเข้าไปโดยบังเอิญหรือไม่ พวกมันตามหาเครื่องมือวิญญาณอันล้ำค่าจากศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อหรือไม่ หรือหัวอยู่เห้าตัวสั่น เขาคิดถึงความเป็นไปได้ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเขาในการเดินทางครั้งนี้ แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้สำหรับเขา แต่เขาก็ต้องพิจารณาหาวัตถุประสงค์ของสำนักกายา เหมือนกับของเขาเองทุกอย่างก็จะอธิบายได้ง่ายขึ้น ตัวอ่อนสัตว์วิญญาณแสนปี มันอยู่ในนั้นเหมือนกัน เมื่อเขานึกถึงวงแหวนวิญญาณสีแดงแสนปีสามวง รอบตู่บูชีหัวอยู่เห้า ก็เห็นทุกอย่างชัดเจน เขาเองได้เห็นสุดยอดของการประมูลที่เมืองชิงหลัว ที่จัดขึ้นในเมืองชิงหลัว ซึ่งได้รับรางวัลจากผู้เสนอราคาสูงสุด เขารู้ด้วยว่ามีคนบอกว่าพวกเขาเต็มใจที่จะซื้อสิ่งนี้ ด้วยราคา หนึ่งร้อยล้านเหรียญทองวิญญาณ หลังจากประกาศเรื่องนี้แล้วโรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราไม่เคยหยุดพัก แม้ว่าพวกเขาจะมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน หลายคนก็ยังอยากได้ของชิ้นนั้น แต่การป้องกันของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อนั้นทรงพลังเกินไป และไม่มีใครรู้ว่าตัวอ่อนถูกซ่อนไว้ที่ไหน หนึ่งร้อยล้านเหรียญทองวิญญาณผลรวมทางดาราศาสตร์ นอกเหนือจากมูลค่านับไม่ถ้วนของตัวอ่อนสัตว์วิญญาณแสนปี หัวอยู่ห้าวได้ยินผู้อาวุโสมู่กล่าวว่าในช่วงหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา มีสัตว์วิญญาณแสนปีเพียงไม่กี่ตัวที่ถูกฆ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในป่าใหญ่ชิงโต สัตว์วิญญาณที่ทรงพลังมากขึ้นและมีคำพูดทั่วไปว่าการฆ่าสัตว์วิญญาณหนึ่งแสนปีจะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อผู้ฆ่าของมัน อย่างไรก็ตามสัตว์วิญญาณหนึ่งแสนปีสามารถนำความแข็งแกร่งของราชทินนามพรหมยุทธ์ไปสู่อีกระดับหนึ่งวงแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณไม่เพียงแต่ให้ทักษะวิญญาณเท่านั้นแต่ความแข็งแกร่งโดยรวมที่เพิ่มขึ้นทำให้วิญญาจารย์น่ากลัวกว่ามาก อาจกล่าวได้ว่าตราบใดที่วงแหวนวิญญาณที่เก้าของวิญญาจารย์มีอายุหนึ่งแสนปีเขาจะสามารถกลายเป็นอัครพรหมยุทธ์ระดับเก้าสิบห้าได้อย่างแน่นอนแม้แต่ตูบูซีซึ่งมีวงแหวนวิญญาณแสนปีสามวงก็อาจไม่สามารถเข้าถึงระดับเก้าสิบเก้าพรหมยุทธ์ระดับสูงได้อย่างแน่นอนที่ระดับของเขามีผลกระทบด้านลบกับการเพิ่มพลังของเขาโดยใช้วงแหวนวิญญาณนั่นเป็นเหตุผลที่เขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับผู้อาวุโสมู่ช่างกล้าหาญเสียนี่กระไรสำนักกายาพวกเขากล้าที่จะปล้นสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อแน่นอนว่าหลังจากที่พวกเขาเตรียมการแล้วท้ายที่สุดพวกเขาเป็นเพียงสำนักไม่ใช่จักรวรรดิหากสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อต้องการแก้แค้นพวกเขายังต้องหาพวกมันให้ได้ก่อนนอกจากนี้พวกมันยังดำเนินการเพื่อปกปิดตัวตนของพวกมันซึ่งหมายความว่าไม่มีใครสามารถพูดได้อย่างแน่นอนว่าพวกเขาสามารถแก้แค้นได้ หลังจากที่เขาค้นพบเป้าหมายของพวกมันแล้วเขาควรทำอย่างไรหัวยูเฮาอยู่ในจุดที่ยากลำบากเพราะตัวอ่อนสัตว์วิญญาณแสนปีก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลสำหรับการเดินทางของเขาเช่นกัน ผู้อาวุโสมู่เคยพูดกับเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้และเพราะว่าหัวยูเฮาเองก็มีการตรวจจับและเลียนแบบจิตวิญญาณของเขาผู้อาวุโสมู่จึงบอกเขาว่าหากเขาได้รับโอกาสเขาควรลงมือทำแน่นอนว่าเงื่อนไขเบื้องต้นคือเขาต้องมั่นใจในความปลอดภัยของตัวเองแม้ว่าเขาจะถูกค้นพบฝ่ายตรงข้ามของเขาจะไม่ทำร้ายเขาอย่างมากที่สุดพวกเขาจะส่งเขากลับมาเมื่อหัวยูเฮามาที่โรงเรียนวิศวกรรมตะวันจันทราเขาละทิ้งความคิดนี้การป้องกันของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อนั้นแน่นหนาและมันถูกติดตั้งด้วยเครื่องมือวิญญาณล่าสุดและทรงพลังที่สุดเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเข้าไปโดยไม่มีใครค้นพบ บางทีเขาอาจจะแอบเข้าไปอย่างง่ายดายแต่เขาไม่สามารถกำจัดการป้องกันได้ใครสามารถทำนายการมาถึงของสำนักกายาได้บ้างพวกเขาปล่อยการโจมตีที่รุนแรงและจากนั้นก็ส่งคนแอบเข้าไปขโมยมันแผนนี้ถูกกำหนดขึ้นเป็นเวลานานอย่างแน่นอนเห็นได้ชัดว่าสำนักกายาไม่มั่นใจในการทำลายสาราคุณธรรมอันเลื่องชื่อในการโจมตีเพียงครั้งเดียวการโจมตีพวกเขาแบบตัวต่อตัวเช่นนี้เป็นเพียงการเบี่ยงเบนความสนใจเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขาคือผ่านอุโมงค์นี้ดังนั้นเขาควรจะมุ่งหน้าไปหรือไม่ หัวยูเฮารู้ว่าใครก็ตามที่สำนักกายาส่งมาให้แทรกซึมเข้าไปในศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อจะต้องเป็นคนที่ตูบูซีเห็นว่ามีความสำคัญและทรงพลังอย่างยิ่งใครบางคนที่เขาไม่สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามหัวยูเฮาจะละทิ้งมันง่ายๆหรือไม่นี่เป็นโอกาสที่หายากเมื่อต้องเผชิญกับขุมพลังของสำนักกายาข้อได้เปรียบเพียงอย่างเดียวของเขาคือความคุ้นเคยกับเครื่องมือวิญญาณเวลาไม่เคยคอยใคร โดยไม่ได้คิดมากหัวยูเฮาตัดสินใจไม่ทำ เมื่อเทียบกับตัวอ่อนของสัตว์วิญญาณแสนปี ชีวิตของเขาสำคัญกว่ามากนอกจากนี้ เขามีวงแหวนวิญญาณล้านปีและวงแหวนวิญญาณแสนปีแล้ว เขาไม่ควรโลภมากเกินไป เพราะมันจะนำไปสู่ผลร้าย เขาสามารถทรยศต่อความไว้วางใจของหนอนน้ำแข็งนิมิตเวหาจักรพรรดินีน้ำแข็ง และเทพจอมเวทมรณะได้หรือไม่ เมื่อเขาคิดได้แบบนี้หัวยูเฮาก็สงบลงอย่างรวดเร็ว แต่เขาก็ยังไม่อนุญาตให้สำนักกายาได้รับตัวอ่อนสัตว์วิญญาณแสนปี ถ้ามันยังอยู่ที่นี่อย่างน้อย เขาก็มีโอกาสได้มันมา หากสำนักกายาได้ไป เขาก็ไม่มีโอกาสเช่นนั้น เขาต้องการหาทางติดต่อกับผู้นำสารา ขณะที่เขาคิดหาวิธีติดต่อกับจิงหงเฉิน ก็รู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนที่รุนแรง อาคารทั้งหลังเริ่มสั่นสะท้าน เสียงระเบิดดังขึ้นที่ที่หัวยูห้าวเคยไป และอุโมงค์ก็พังทลายลง โคลนและฝุ่นหนาทึบพุ่งตรงเข้ามาหาเขา ไม่นะ ใบหน้าของหัวยูห้าวเปลี่ยนสี การต่อสู้ภายนอกรุนแรงเกินไป ทำให้อุโมงค์พังนอกจากนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกใต้ดินทั้งหมดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และพื้นดินและโคลนโดยรอบก็ใกล้จะพังทลายลง ไม่ว่าที่ปลายอุโมงค์จะอันตรายแค่ไหน ก็ยังดีกว่าถูกฝังทั้งเป็น สวรรค์เล่นอะไรกับมนุษย์ หัวอยู่เห้าช้าไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ก่อนที่เขาจะวิ่งเข้าไปในส่วนลึกของอุโมงค์ ขณะที่เขาวิ่งออกไปอุโมงค์ข้างหลังเขาก็พังทลายลง เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะออกจากทางที่เขามา เว้นแต่เขาต้องการถูกฝังทั้งเป็น เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี แต่หัวยูเห้ามีทางเลือกเดียวในตอนนี้ เขาสูดหายใจเข้าลึกๆคิดในใจว่า ในเมื่อสวรรค์ต้องการ ข้าจะพยายามหาทางรอดจากอันตรายให้ได้ หลังจากที่เขาก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อย อุโมงค์ตรงหน้าเขาก็เริ่มที่จะโค้ง สิ่งนี้ทำให้หัวยูเห้าสับสนในขณะที่เขาไม่เคยไปที่ส่วนที่ลึกลับของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อ เขาสามารถบอกได้จากอุโมงค์ว่าผู้บุกรุกได้วางแผนของเขาแล้ว แม้แต่ใต้ดินเขาก็สามารถสัมผัสถึงรูปร่างของโลกได้อย่างแม่นยำ ความลับของสิ่งที่อยู่ใต้ศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อจะรั่วไหลได้อย่างไร ณ ที่ฐานใต้ดินของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อ การระเบิดรุนแรงและแรงสั่นสะเทือนทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องหยุด ทุกคนตระหนักดีว่าหากสถานที่นั้นพังทลายลง จะไม่มีใครรอดชีวิตมาได้ ตู่บูซีทำไมต้องทำแบบนี้ จิงหงเฉินถามด้วยการกัดฟันจู่ๆ เขาก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างทันใดนั้น เขาก็ตัวสั่นด้วยความโกรธในขณะที่เขาสาปแช่งด้วยความโกรธ ไอ้สารเลว เจ้ากล้าที่จะ ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็วิ่งไปที่ด้านในของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อทันใดนั้น เขาก็นึกขึ้นได้ว่าการระเบิดครั้งใหญ่มาจากไหน อย่างไรก็ตามสมาชิกของสำนักกายา ซึ่งอยู่ใกล้กับเป้าหมายของพวกเขามาก จะยอมให้เขาเข้าไปยุ่งได้อย่างไร พายุสีเขียวที่น่าสะพรึงกลัวตกลงมาจากท้องฟ้า ตูบูซี ผู้ซึ่งไม่กลัวที่จะแตะพลังวิญญาณต้นกำเนิดของเขาหายตัวไป ร่างที่น่าสะพรึงกลัวจำนวนนับไม่ถ้วนได้บินเข้าหาสมาชิกผู้ทรงอำนาจของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาต้องการฆ่าจิงหงเฉินดังนั้นพวกเขาจึงเพิกเฉยต่อการโจมตีของวิศวกรวิญญาณคนอื่นๆ ทำอะไรไม่ถูกจิงหงเฉินทำได้เพียงตอบโต้ด้วยเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าของเขาพลังของเขาเทียบเท่ากับตูบูซีซึ่งน่าจะเป็นอัครพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเพียงคนเดียวในทวีปด้วยพลังวิญญาณระดับเก้าสิบเก้าถ้าเขาไม่กลัวการล่มสลายของโลกใต้ดินนี้วิศวกรวิญญาณมากกว่าหนึ่งในสามจะต้องพินาศไปแล้วการต่อสู้ดำเนินต่อไปทั้งสองฝ่ายเริ่มการต่อสู้ที่ดุเดือดทว่าจำนวนผู้เสียชีวิตไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนักท้ายที่สุดพวกเขาไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลังทั้งหมดแต่เน้นที่จะป้องกันแทนเป้าหมายของตู่บูซีคือการตรึงวิศวกรวิญญาณผู้ทรงพลังของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่อและสร้างโอกาสให้กับผู้คนของเขาในขณะนี้หัวยูเห้าออกจากอุโมงค์และเข้าไปในอุโมงค์อื่นแล้วไฟเครื่องมือวิญญาณส่องประกายจากทั้งสองด้านของอุโมงค์แสดงว่าโครงสร้างไม่มั่นคงนี่น่าจะเป็นภายในของศาลาคุณธรรมอันเลื่องชื่ออย่างไรก็ตามคนที่เข้ามาก่อนเขาอยู่ที่ไหน ขณะที่หัวยูเห้าขึ้นไปเขาก็ปิดบังตัวเองด้วยชั้นหมอกหลังจากไต่ตองแล้วเขาก็เปลี่ยนรูปแบบของเขาเขาซ่อนอยู่ในสายหมอกเขาสวมหน้ากากเพื่อปกปิดตัวเองจากนั้นใช้การเลียนแบบของเขาเขาแปลงร่างเป็นตูบูซีต้องบอกว่าการควบคุมพลังวิญญาณของเขานั้นแม่นยำอย่างยิ่งไม่เพียงแต่รูปร่างของเขาคล้ายกับตูบูซีเท่านั้นแต่เขายังเลียนแบบเสื้อคลุมสีดำที่ดูเหมือนตัวที่ตูบูซีสวมอยู่ในระยะสั้นเขาดูเหมือนตูบูซีที่ไม่มีผ้าคลุมหน้า เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ